หลายธนาคารสำคัญในประเทศอังกฤษก็ขอให้พนักงานกลับมาทำงานที่ออฟฟิศที่สำนักงานมากยิ่งขึ้น ดูเหมือนว่าจะเป็นขาลงของการทำงานที่บ้านหรือว่า work from home แล้วครับ เรื่องนี้ทางสำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานว่าทาง Lloyds Banking Group ครับก็มีมาตรการในการจูงใจพนักงานให้เข้ามาทำงานอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งสองวัน เริ่มตั้งแต่จันทร์ที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมา โดยใครที่เข้ามาที่สำนักงานก็จะมีอาหารให้ฟรีนะครับ ก็เป็นการส่งสัญญาณว่าตอนนี้อยากให้กลับเข้ามาที่ออฟฟิศมากยิ่งขึ้น เพราะว่าช่วงนี้ตลาดการเงินมีความผันผวน และก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เยอะพอสมควร ต้องอาศัยทีมในการร่วมกันทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ แต่พอพูดแบบนี้พนักงานที่ชอบทำงานที่บ้านเขาก็ต่อต้านอย่างหนักครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะภาคธนาคารอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าใน Amazon และบริษัทที่เป็นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ของสหรัฐอเมริกาและหลายจุดทั่วโลกต่างก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน เพราะว่าชอบที่จะทำงานที่บ้าน ทีนี้ถ้าไปดูในบรรทัดฐานสำหรับอุตสาหกรรมบริการทางการเงินของอังกฤษ นายจ้างค่อนข้างเข้มงวดครับ แล้วก็มองว่าควรจะต้องมาอยู่รวมกันทำงานและประชุมด้วยกัน ใครทำงานที่บ้านประสิทธิภาพในการทำงานอาจจะมีไม่มากนัก